แถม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 แล้วก็เซลล์
ไม่ได้แถมค่ะ แต่หนูแถมนะคะ
สวัสดีครับผมเอฟนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าของแถมเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับผมเกลือรับคันตัดแดงนะครับผมกระจังหน้านะครับทำสีให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับผมชิ้นต่อไปเป็นตัวครอบตัวตี แถมให้นะครับผมกระจกครอบกระจกข้างซ้ายขวานะครับแถมไปเลยนะครับต่อไปฟิล์มเซรามิกกันความร้อนนะครับผมกันสาดแถมให้ ล้อแม็กขอบสิบแปดแถมให้นะครับผมแถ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 ม
โปรโมชั่นนะคะ แคปดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน สี่ประตูตัวเตี้ย ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้ในทาง inbox เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ